สวัสดีครับ นี่คือรายการโสด Station Station สำหรับคนโสดใช้ชีวิตโสดของคุณให้มีความสุขนะครับสำหรับภารกิจในวันนี้นะครับ เราก็จะพากันขึ้นดอยสุเทพนะครับผมซึ่งเรามีเงินแค่ ยี่สิบ บาทนะครับ จะนำเงินแค่ ยี่สิบ บาทนี้นะครับ ไปซื้ออาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เพื่อขึ้นไปบูชาพระธาตุนะครับ มาดูกันว่าเราจะสามารถทำภารกิจสำเร็จหรือเปล่านะครับ ไปดูกันนะครับ ไป
แค่ ยี่สิบ บาทนะครับ จะสามารถบูชาดอกไม้ธูปเทียนได้หรือเปล่าไปดูกันครับ ผมก็ค่อยๆขับรถมานะครับผมตามท้องถนนซึ่งเป็น สายคันคลองนะครับผมซึ่งผมคิดว่าการเดินทางบนถนนสายนี้อาจจะไม่มีรถติดนะครับ เมื่อผมลองสังเกตดูแถวๆสองข้างทางนะครับผม ก็เห็นว่า รถก็ไม่ค่อยเยอะนะครับผมอากาศช่วงเช้าเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ด้วยนะครับคนก็ไม่ค่อยพลุกพล่าน ผมขับรถมาถึงแยกคันคลองนะครับผมซึ่งเลี้ยวขวาก็จะไปสู่พระธาตุดอยสุเทพนะครับเราจะเห็นธรรมชาติยามเช้าของเชียงใหม่นะครับหลังจากที่ฝนตกใหม่อากาศมันจะเปิดกว้างนะครับซึ่งไม่ค่อยมีฝุ่นเท่าไหร่ และอากาศก็บริสุทธิ์มากๆเลยครับ
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more.
เท่าไหร่อะครับ
ชุดหนึ่งชุดเล็กยี่สิบถ้าขอพรร้อยหนึ่งลูกแล้วชุดไหนคะ
อ๋อชุดหนึ่งยี่สิบใช่ไหมครับ
จ้ะชุดเล็กแบบเนี้ยถ้าขอพรชุดใหญ่ร้อยหนึ่ง
ครับ
แล้วชุดไหนดีคะ
เอาชุดยี่สิบก็ได้ครับ
ขอบคุณนะจ้า
ครับผม
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเราก็สามารถบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ในชุดแค่ ยี่สิบ บาทก็ขึ้นไปไหว้พระธาตุดอยสุเทพด้านบนได้แล้วนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปนะครับผมขอแวะไหว้ครูบาเจ้าศรีวิชัยรูปปั้นด้านล่างก่อนนะครับผม
So now you're here again, knocking at my Door. A little too late for, I'm sorry for. The lights went out 'cause you kept cutting the cord. And I started to fade into your gray.
ซึ่งพระครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับท่านมีความสำคัญในการสร้างทางขึ้นดอยสุเทพและบูรณะพระธาตุดอยสุเทพอีกด้วยนะครับ เราจึงต้องมาสักการะสักหน่อย
หลังจากที่เราแวะไหว้ครูบาเจ้าศรีวิชัยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะได้ ไปทำภารกิจต่อนะครับ คือการนำดอกไม้ธูปเทียนที่บูชาได้เมื่อกี้นะครับ ไปสักการะพระธาตุ พระธาตุดอยสุเทพนะครับ ผมซึ่งอยู่ด้านบนนะครับผมเดี๋ยวตามผมไปเลยนะครับผม
Stole away. I know one day we'll come back around. The future is now. The future is now. The future is now. Now I waited for you in the passenger seat. There's only so far I can ride in your dreams. While you were chasing.
ก่อนขึ้นไปนะครับด้านบนนะครับก็ขอแวะจุดชมวิวสักหน่อยเนื่องจากมีพนักงานมาต้อนรับเราทั้งสองท่านเลยนะครับจะแวะไม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุดชมวิวที่ที่สวยงามมากนะครับผมเราขึ้นมาปุ๊บเราจะเห็นด้านบนนะครับผม ของเมืองเชียงใหม่นะครับเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆเลยนะครับขอแวะถ่ายรูปสักนิดนึงก่อนนะ
The future starts right now. I made a reservation, but you never came, so I'm checking out. The fire you stole away. I know one day we'll come back around. The future is now. The future is now.
ผมก็ขึ้นมาถึงพระธาตุดอยสุเทพนะครับซึ่งเป็นไปตามเป้าที่ผมวางไว้นะครับผมก็จะเห็น เหล่าผู้คนมากมายนะครับรวมถึงนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเที่ยวบนพระธาตุดอยสุเทพนะครับผมซึ่งด้านบนนี้อากาศก็จะเย็นๆหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับร้อนมากนะครับผมก็จะมีโซนขายเสื้อผ้า อาหารต่างๆนะครับแต่ก่อนขึ้นไปผมขอแวะทานอะไรสักหน่อยก่อน
พี่ครับเอาข้าวเหนียวสิบบาทด้วยนะครับครับผม ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับผมสำหรับพระธาตุดอยสุเทพนะครับเหลือบันไดอีก สี่ร้อย ขั้นนะครับผมที่จะเดินขึ้นไปนะครับแต่ก่อนที่จะเดินขึ้นไปนะครับขอเติมพลังก่อนด้วยไส้อั่วข้าวเหนียวไส้อั่วของทางภาคเหนือนะครับผม ท่านผู้ชมครับ ตอนแรกคิดว่าภารกิจวันนี้จะ complete นะครับผม แต่ปรากฏว่า <sighs> ลืมดูดอกบัวครับผม เอาใส่หลังกระเป๋าขึ้นมา ดอกบัวขาดครับ โอ้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม ก็คงจะไปถวายแบบนี้แหละครับ เพราะว่ากุศลมันก็เกิดขึ้นจากที่ใจนะครับเนาะ ถ้าใจเราบริสุทธิ์ก็คิดว่าก็ถวายได้เหมือนกันนะครับ อาจจะใช้วิธีการซ่อมนะครับ โดยที่เอาเสียบไม้เอาก็น่าจะ น่าจะทำได้
หลังจากที่ซ่อมแซมเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะนำดอกบัวนะครับขึ้นไปถวายพระธาตุต่อนะครับ พอเราไปถึงบนพระธาตุแล้วนะครับ เราจะเห็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ ผมยืนเฝ้าประตูทางเข้าอยู่นะครับผมเราจะเห็นได้ว่าการที่เราไปไหนคนเดียวบางทีก็ไม่จำเป็นต้องไปเป็นคู่ก็ได้นะครับผมการไปคนเดียวบางทีก็เป็นอิสระนะครับ ดูสตรองดูเข้มแข็งนะครับผมดูมีพลังนะครับ ดูมี energy นะครับผมซึ่งทำให้เรากล้าคิดกล้าทำนะครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจในวันนี้นะครับ ถือว่า Mission Complete นะครับผมแต่ก็อาจจะมี อย่าลืมกด Subscribe นะครับผมกด Follow ได้นะครับผมในสัปดาห์หน้า episode ต่อไปนะครับ อาจจะพาไปที่แม่กำปองนะครับ เราจะไปทำภารกิจตรงที่นั่นกันต่อนะครับผมเพราะภารกิจที่นี่ก็ถือว่าเกือบจะไม่สำเร็จแล้วนะครับผมโสด Station นะครับโสดอย่างมีคุณค่าอยู่อย่างไรให้มีความสุขนะครับผมเพราะว่าการอยู่คนเดียวก็ไม่ได้ตายนะครับผม
Future is now.
The future is now.
สนับสนุนการเดินทางในครั้งนี้ด้วยคาปูชิโน่แก้วเดียวก็อร่อยได้ด้วยคาปูชิโน่
The future is now.